เราจะมาลุยรวมพลังผู้ล่าต่อนะคะ Identity V จงเจริญ ผู้ล่าจงเจริญ ผู้ล่าขอผู้ล่าใจดีได้ไหม <laughs> ดุมาหลายตาแล้ว ขอชิวๆ หมู่บ้านริมทะเลสาบ โอ้แม่มดสาวทั้งสามสี่คน รวมเราด้วยเป็นสาม โอ้โห สีแปรดมากเลยนะ ชุดของบาร์เทนเดอร์อะปีเตอร์แพน เฮ้ยแก ปีเตอร์แพนที่แบบ ที่เป็นแฟนคลับของเซียวจ้านปะ <laughs> ด้อมเดียวกันปะเนี่ย แล้วก็มีนักโทษ มีกองหน้า อืม มีนักโทษสองคนนะ มีคาวบอย อ้าว ปีเตอร์แพนเขาเปลี่ยนเป็นบุรุษไปรษณีย์แล้วอะ เอาเตรียมเครื่อง เตรียมเครื่องเข้ารหัสพร้อมแล้วไปด้วย แล้วก็ทางลับอยู่ตรงนี้ไปด้วย โอเค ประตูทางออกเปิดแล้วเอาไปด้วย โอเค แล้ว หมู่บ้านริมทะเลสาบเหรอ แพทริเซียไปแล้วแหละ เพิ่งได้ skin มานะ อย่างที่คลิปที่แล้วว่าไปผู้ไร้เสียง เราจะต้องเอาไปร่อนให้หนำใจนะ แค่รอบสองรอบมันยังไม่พอ เออ ตั้งแต่กองหน้าเนี่ย บักแพรยี่สิบเอ็ด ขอชนแบบหนักๆ เน้นๆ เน้นๆ แต่ว่าแม่มดสาวก็เยอะ กองหน้าก็มี เขาน่าจะเอาตัวทองมานะ เออ น่าจะเอาตัวทองมา ผู้ล่า จะได้เจอตัวอะไรเนี่ย วันนี้วันอะไร เออวันนี้วันจันทร์หรือเปล่า หรือเปล่านะ หรือวันอาทิตย์ อืม ลืมวันลืมคืน คือกำลังนึกอยู่ไงว่าวันนี้ตัวละครอะไรมันเปิดฟรี แต่จะฟรีไม่ฟรีอ่ะ เกชาเจอทุกตา <laughs> โอเค ขอเปิดกล่องหน่อยจ้า ต้องมองรอบๆด้วยนะ เผื่ออยู่ๆโผล่มา เปิดกล่องแล้วปิดไม่ทันเนี่ยก็ช็อกสุดขีดนะ อ่า เกชาเจอนักบวชหญิง เราได้ไม้คาถาของนักมายากลมาหนึ่ง อี เอ นะคะ ตรงนี้มีเพื่อนอยู่ไหม อ้าว กองหน้า ปั่นด้วยดิ ปั่นด้วยกันมันช้า เดี๋ยวเราปั่นข้างหน้านะ อยู่ใกล้ๆกองหน้าอุ่นใจ โอ้โห ตรงนี้มีสามเครื่องอะนักบวชหญิงแผลที่สองกับเกชานะคะ อีกตัวหนึ่งมันนักไวโอลินนี่นะ เขาเห็นเราแล้ว แต่เขาไม่เดินตามเรา เขาไปหากองหน้า กองหน้า เขาไม่เอาเรา เราเนียนๆอยู่แถวนี้ ดูดคำสาป กองหน้าแท็กหนีไปทางนู้นแล้วอะ เขาตามกองหน้าไปนะ สคิดไงไปเอากองหน้าเนี่ย <laughs> อีกตัวหนึ่งเป็นนักไวโอลินนะ แอนโตนิโอ อ้าว นักบวชหญิงล่วงไปแล้ว สิบเจ็ดวิ เงินพอซื้อน้ำหอมไหมอะ ไม่มีอะไรเลย มันไม่มีใครจะวิ่งไปช่วยนางเลยอะ เงินไม่พอซื้อน้ำหอมแต่ก็ต้องไปแล้วแหละ เฮ้ยมีคนจะวิ่งไปช่วยอยู่นักโทษปะ กีชาล่อนอยู่ข้างบนน่ากลัวมากแม่ ผมนี่แบบแผ่สยาย ฤทธิเดชนางพญางูขาวปะ อ่ากะจะเบิ้ล อ้าว เข้าไปแล้ว มีคนหิ้วนางไป อืม คาวบอยโดนไปหนึ่งแผล หันมาเอาเราดีกว่าเพื่อน หันมาเอาเราดีกว่า ตามดูดคำสาปนะ เวลาเพื่อนล่วงเราจะได้อันนั้นให้ เพราะว่าเพื่อนนั่งไปแล้วรอบนึง อ้าว มาเจอบุรุษไปรษณีย์ เฮ้ย ไม่ต้องใช้หรอกคำสาปอ่ะ ใช้ทำไม มองหลังด้วยเพื่อน มองหลังด้วย โอ้ my god มันจะมาเอาเรามาก่อนไหม โอ้ย แม่ง จังหวะนี้มันไม่เอาก่อนอีกเหรอ เอาปะ เอาปะ <laughs> กองหน้าอยู่ไหนวะเนี่ย บุรุษไปรษณีย์ล่วงแล้ว แอะแอะแอะ โอ้โห แห้งมึงแห้งแน่ เราต้องใช้แล้วแหละ ทำไม เธอจะทำไมฉัน อุ๊ย โอ้ย เธอต้องนั่งแล้วแหละ เฮ้ยแม่ง จะหยิบตีป่ะ ไม่นะ โอ้ย ไป ไป ไปไกลๆ <laughs> คาวบอยช่วยมันด้วย กูเจ็บแล้ว กูไปแหละ คาวบอย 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 เออ มันตามเพื่อนไปแล้ว เราไปหาที่ฮิวก่อน ใครพอจะมาแพร่เชื้อให้เราได้บ้าง บุรุษไปรษณีย์รอบสองแล้ว ตรงนี้มี เอ้ย มีคนอยู่ลูก้า ลูก้าซะที่ไหนล่ะ งั้นเครื่องนู้นล่ะ เจ็บหนึ่งแผล แม่มดสาวเป็นยังไง เอ้ย นักบวชหญิงเป็นไงบ้างวะ เอ้ย ยังมีชีวิตอยู่ ตรงนี้มีคนปั่นอยู่ด้วย กองหน้าเพื่อนรัก <laughs> แกไม่ไปคอยชนช่วยเพื่อนวะ ฮิวเราหน่อย เออ เอ้ย บุรุษไปรษณีย์ตาย คาวบอยบอกเขาทางลับอยู่ตรงนี้ ทางลับอยู่หัวเรือเหรอ อยู่ตรงทะเลใช่ปะ ได้เลย นักโทษบอกมาช่วยฉันหน่อย อ่า หลุดแล้วนักบวชหญิง เออ ฮิวนักบวชหญิงแล้ว โอเค โอเค เรานี่เป็น กองหน้าที่รักงานบ้านงานเรือนนะเนี่ย หืม ปั่นเก่ง เดี๋ยวเราซื้อยาเพิ่มความเร็วกับปืนไปนะ จะไปช่วยเพื่อน อ้าว แม่มดสาว แอนโตนิโอเหรอนั่นน่ะ เดี๋ยว แอนโตนิโอ มึงตาย แม่มดสาวตาย เออ เขาเขามีจึ้ง เขามีจึ้ง อุ๊ย เจ็บอะ เขาจะหันมาเอาเราก่อนปะ แอะแอะแอะทำอะไรอะ คลิปหาย โอ้ไปหมายกอด กูไปก่อนแหละ นั่งไปก่อนนะแม่มดสาวเพื่อนรัก คนตรงนี้นักโทษช่วยได้อ้าทางลับอยู่นี่ เราเจ็บอะ ได้ปะ กูยืนมองเลยเนี่ย <laughs> คาวบอย ไปอยู่กันในบ้านเล็กอ่า มันมาแล้ว มันมา ไปนักโทษไป แค้นกูแหละดูออก ตอนนี้ฉันมีทั้งคำสาปมีทั้งปืน โดนไหม เอาแม่มดสาวคนตรงนั้นน่ะ ชิบหาย ตาย เฮ้ย มีคนไปช่วย แกเราอยู่นี่ เราคอยดึงดูดความสนใจให้แกอยู่ ทำไมแกไม่วิ่งไป แกยืนรอ ไป ดูสแต็ก นางนี่มันมันนกรู้อะ ต้องหันกลับมาเอาเรา โอ้ยแม่งวางทัน วางทันแล้วไง คำสาปฉันน่ะ ดูดได้เรื่อยๆ <laughs> คือต้องมีคนแห้งแหละฉันว่ามันต้องมีคนแห้งแหละ แหมทีนี้หล่อนก็สบายใจแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่มีคำสาป ฉันมี ปืน นี่นะมึง ไป ไป นักโทษไป โอ้ ได้ไหมเพื่อนได้ไหม เฮ้ยเพื่อน เพื่อน แทงหนึ่งที แทงหนึ่งที โอ้ my god ไม่มีคำสาปแล้ว ไปก่อน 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 ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ ทำไม เธอจะเล่นกับเราเหรอ ได้ ไม่มีคำสาปแล้วอะ เดี๋ยวเราไปก่อน ไปก่อน ไปแอบแอบไกลๆ ให้มันหูไม่ขึ้น แล้วอ้อมกลับไปช่วยนักโทษ ได้ไหมวะ แม่งมันเฝ้าอะนักโทษ นักโทษ เฮียอย่าตายนะมึง ไม่ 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 โอ้ my god อย่า โอ๊ย โหแม่งนักไวโอลินก็อยู่แถวนี้ ไปก่อนไปก่อน ไปไกลๆ เจ็บสองแล้วด้วยกู อย่าตามมาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ อย่าบอกว่าคิดถึงถ้าเธอไม่รัก โอ้ยตายเพราะเราอะนักโทษเราขอโทษ เอ้าแล้วคาวบอยแม่งไปไหนวะตอนแรกอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอ เก็บไปไหนคาวบอยสองเครื่องตลอดไปปะ คาวบอยอย่าบอกนะว่าคาวบอยปั่นอยู่ เออ ปั่นอยู่หนึ่งปั่นอยู่หนึ่งบนนี้ไม่มีเครื่อง เราต้องฮีลตัวเองแล้วว่า เออ มีมีคนฮีลกันเขาฮีลกันตรงไหนวะ เฮ้ยทางลับ เฮ้ยเข็ม เข็มเหลือใช้ เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยรวยรวยรวยเดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อก่อนซื้อของก่อน ซื้อฮีลไว ไม่งั้นเดี๋ยวเข็มหักก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้อของซื้อ ฮีลตัวเอง เอ๊ะทำไมหัวใจเต้น อ่าหายไปแล้ว น่าจะเดินผ่านนะ ไม่ต้องแวะ แวะทำไม <laughs> แวะทำไม อ้าว กองหน้า โดนนักไวโอลิน ฉันว่า ฉันว่าเราต้องไปซื้อแฉลง แล้วก็ไปแงะทางลับ หนึ่งเครื่องเนี่ย ไม่แน่ว่าจะไม่มีใครปั่นอีกแล้ว ทางลับนี่แหละ เป็นสิ่งที่จะทำให้เรารอดนะ ไม่ว่าประตูจะเปิดหรือไม่เปิดทางลับจะต้องเปิด ไป แต่นักไวโอลินมันอยู่ตรงทางลับอะ มันลี่เหลือลี่เหลือกันอยู่ตรงเนี้ย อู่ต่อเรือเนี้ย เนี่ยหัวใจเริ่มเต้น ไปไกลๆนะเพื่อน แงะทางลับไปอยู่ ทางลับอยู่ตรงนี้ โอเค อ้าว ชิบหายแล้ว เฮ้ย อุ้ย แม่งพลาดได้ไงวะ นึกว่าจะช็อกสุดขีดซะแล้ว เกชาเธอมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย เธอเห็นทางลับแล้วเหรอ เธอมาเพราะเห็นเธอเพราะเธอเห็นทางลับแล้วใช่ปะ อ้าว โอ้ เกชาเอาบิงมา what what the fuck โอ้ยเจ็บ ไปก่อนไปก่อน โอ้ยทางลับอยู่นี่ what เฮ้ย ใครจุด ตรงนี้ไม่เหลือไม้แล้วด้วย โอ้ my god คำสาปก็ไม่มีแล้วด้วย แมวเราแล้วเหรอ แมวเราก็ดีนะ เฮ้ยมันเห็นคนอื่น ไป ไป ไปไหนก็ไปเฮ้ยคาวบอย อ้อมก่อน แม่มดสาวล่วง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปแงะทางลับก่อน มันเปลี่ยน skill แล้วอะน่าจะไปดักแหละทางงอกอะ แม่มดสาว แม่มดสาว อ๋อ โดนแม่มดสาวนี่เอง เดี๋ยวเราแงะทางลับก่อนนะ เราไปช่วยแก มึงอีกแล้วเหรอเกชา ล่อนหอยเก่ง ไม่อยากจะพูดหรอกแต่ก็สักหน่อย ทางลับอยู่ตรงนี้ โอเคพวกหล่อน เดี๋ยวฉันจะไปช่วยกองหน้าอยู่ทางนั้นประตูทางออกเปิดแล้ว เออ ซื้อยูโฟเรีย จริงๆเราอยากซื้อปืน ยูโฟเรียกูไปไหนล่ะ เธอเอาใครมา อ้าว ขอสักหน่อย อ้าว เกชามาได้ไง เดี๋ยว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  โอ้ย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  โอ้ตายกู น่าจะเศร้าแล้วนั่น โอ้ยลากมันมาทำไมเนี่ย กูจะช่วยเพื่อน โอ้ย เรานั่งครั้งแรกปะ ไม่น่ารอดแล้วแหละ อย่างเงี้ย เกชาก็คือ <laughs> เกี่ยวกาด เออ คาวบอยทางไปมีเยอะแยะ มึงลากมาเลยตรงนี้ ฮะ ฮะ โอ้ย จริงๆแล้วมันได้เปรียบมากๆเลยเมื่อกี้อะ ยังจะมีหน้ามาการสืบสวนยอดเยี่ยมอีก ห่วย มันสองตัวถึงมีน้ำหอมก็เถอะโดนตัวหนึ่งตีตัวหนึ่งก็รอตีอ่ะ โอ๊ย แล้วไหนจะนางนักไวโอลินอีก เราอุตส่าห์จะ เข้าไป เขาเรียกอะไร เอาลืมดู stack โอ้ย <laughs> เราอุตส่าห์จะเข้าไป เรามีคำสาปของนักไวโอลินอยู่ไง เพราะนักไวโอลินมันไล่กองหน้าใช่ไหม เราก็เลยกะจะไปตันให้เพื่อที่จะคาวบอยจะได้หนีไปไกลๆ แล้วมันก็วิ่งตามคาวบอยไปอย่างนี้ก็ได้ แต่นางไวนาง นางเกอิชามันมาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่มันมาจากตรงนั้นแหละ มันลอยมันล่อนแล้วมันเห็นเรา นั่นแหละ แต่มันรอเพราะมันเชื่อว่าเราจะต้องไปช่วยเพื่อนไงทีนี้ แฟนมันมา มันก็เลยมาช่วยกันลุมเลยเนี่ย แพทแบบ <laughs> โอเค รอบนี้ความรักชนะมิตรภาพนะคะทุกคน คำว่ามิตรภาพคือไม่มีจริงนะคะ ที่วิ่งช่วยเพื่อนด้วยกันตอนต้นเกมเนี่ย คาวบอยมันทรยศ มันลากนักไวโอลินมาให้เรา <laughs> แล้วมันก็รอด <laughs>